เอ็งดูที่ผมเลยเอา่น้องเห็นบ้างพี่เห็นปะเห็นหรือไม่เห็นโอ้โหนักโม่เห็นแต่ขนาดคุณสมม็ไม่เห็นเพราะว่าฝังไม่ยุ่งเอาไหมเอาไหมไม่ไเอาลำเดือนสองสาม ป่านนี้พวกนี้เต็มเนาะป่านนี้ลหลายๆคนอยากเกินเจ้าสาวหอมแก้มเจ้า,านะจบ่าวนะเจ้าบ่าวเนาะหรือว่าทั้งเจ้าบ่าวแม่หอมแก้เมเบื่อซ้ายหรืเบื่อนขวาเอาเพื่อนไหนเพื่อนไหนเอาเพื่อนไหนโอ้ขอเพื่อนขวัวดีกว่าขอเพื่อนขวัวคนเดยยียวข้างเปลี่ยนแขนจับนะเปลี่ยนแขนคนข้างนี้เพราะว่า nhưng như sai sai vô cùng hỏng hỏng website chào ơi <laughs> ao à, năm năm xong vào cái kìa quá nương sống chào quá kém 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 ăn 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 เอาหันหน้าเข้ามาหาเลยหันหน้าเข้ามาหาเลยเอาดํา<ะ>น้ํานดะําซ้ําเตรียมเตรียมซ้ําเขาเตรียมเด่ออานนี้าตาจ้องตาบนน้ำพระดาแหล่อันนี้ก็ว่าความนะ 难看吗？